ท่านผู้ชมแอดมินเชื่อว่าหลายคนรู้จักรถตุ๊กๆในประเทศไทยแน่นอน แล้วหลายคนก็เคยนั่งกันมาเรียกกันว่าตุ๊กๆนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย ในการขนส่งในสมัยนั้นเลยตั้งแต่ที่เป็นรถตุ๊กๆสามล้อ สมัยก่อนนั้นขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง แต่หลังๆนี้ก็มีกำหนดว่าให้ขึ้นได้ทางฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเท่านั้น ก็ต้องปิดช่องนั้นไป แล้วก็มีการวิวัฒนาการกันจนในปัจจุบันนั้นมีตุ๊กๆไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำให้เวลาวิ่งนั้นก็จะเงียบนิดหนึ่งก็ถือว่าออกมาดีเลย แต่สมัยก่อนแรกๆนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ารถตุ๊กๆของเรานอกจากอย่างที่เห็นในปัจจุบันแล้วเมื่อก่อนเรายังมีรถตุ๊กๆหรือรถสามล้อที่เรียกกันว่ารถสามล้อหน้ากบหรือรถสามล้อหัวกบที่เขาเรียกกัน เป็นสามล้อที่เขาใช้บรรทุกขนาดเล็กที่ใช้ในการขนส่งสิ่งของสำหรับอุตสาหกรรมขนาดเล็กของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าสามล้อหน้ากบนี้หรือหัวกบนี้เป็นสามล้อที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น แต่มาตอนหลังเนี่ยเขาก็ดัดแปลงเอามาใช้เป็นยานพาหนะสามล้อขนส่งสำหรับธุรกิจขนาดเล็กในสมัยก่อน แล้วก็เน้นการออกแบบตัวรถและก็สีของรถเป็นสัญลักษณ์ มีลักษณะตัวรถในรูปแบบของกระบะสามล้อเล็กที่ไม่มีหลังคาครอบด้านหลัง อีกทั้งหัวรถนั้นยังมีคล้ายลักษณะกับหัวกบ ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนเลยนะครับ จึงทำให้รถบรรทุกสามล้อขนาดเล็กแบบเนี้ยเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศแถบเอเชีย รวมกระทั่งประเทศไทยด้วยที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น และที่นำเข้าในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่านำเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยจะใช้ทางใต้เป็นหลักในกรุงเทพก็ยังมี แต่หลังๆเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือที่อยุธยาที่มีรถตุ๊กๆหัวกบขับใช้กันอยู่ แต่ว่าทางใต้นั้นมีอยู่แล้ว แล้วจังหวัดที่มีรถตุ๊กๆทางใต้เนี่ยก็ที่จังหวัดตรังนี่แหละ เพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตจะมาพูดถึงรถบรรทุกหัวกบหรือรถบรรทุกหน้ากบให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบที่มาที่ไปกันนิดนึง โดยที่รถตุ๊กๆหรือรถสามล้อหัวกบหน้ากบเนี่ยบริษัทไดฮัตสุเริ่มทำการผลิตเป็นรถบรรทุกสามล้อขนาดเล็กเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งแน่นอนนะครับรถบรรทุกขนาดเล็กแบบนี้มีลักษณะคือสามล้อขนาดเล็ก ด้านหน้าเนี่ยจะคล้ายกับกบที่มีชื่อว่าไดฮัตสุมิชเจ็ดผลิตออกมาเนี่ยก็มีสองรุ่นนะครับที่ไดฮัตสุนั้นผลิตมาก็คือผลิตที่ญี่ปุ่นนี่แหละ ผลิตออกมาสองรุ่น รุ่นแรกเนี่ยเป็นรุ่นมิชเจ็ด เอ็ม พี สี่ แล้วก็รุ่นที่สองนั้นเป็นมิชเจ็ด เอ็ม พี ห้า โดยรถสามล้อประเภทนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์แบบสองจังหวะ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศแบบธรรมดากำลังเครื่องยนต์นั้นอยู่ที่ สิบสอง แรงม้า ระบบเกียร์ธรรมดา สาม ระดับ น้ำหนักบรรทุกก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ความแตกต่างของรถทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็คือช่องระบายอากาศอยู่ที่ใต้ไฟหน้ารถ รุ่น เอ็ม พี ห้า จะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่น เอ็ม พี สี่ ลักษณะเด่นก็อยู่ที่ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบพวงมาลัย ห้องคนขับนี้มีประตูปิดเปิดได้ และที่สำคัญก็คือว่าผู้โดยสารเนี่ยนั่งคู่กับคนขับด้านหน้าได้อีกด้วย แตกต่างจากรถบรรทุกสามล้อขนาดเล็กรุ่นแรกๆที่มีระบบบังคับเป็นแบบแฮนด์รถจักรยานยนต์สำหรับรถสามล้อหรือตุ๊กๆที่เราเรียกกันแบบหน้ากบหัวกบนี้ เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็นำมาจากญี่ปุ่นนี่แหละ โดยใช้ครั้งแรกหรือนำเข้าครั้งแรกเนี่ยเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งขณะนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ ในสมัยนั้นก็นำสามล้อตุ๊กๆหน้ากบจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาใช้ในเมืองไทย ก็จะเห็นกันที่แอดมินจำได้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยแอดมินเคยเห็นในสมัยก่อนที่เป็นเด็กๆชอบตรงที่ข้างหน้ามันคล้ายๆกับกบและที่สำคัญที่ชอบอีกอย่างคือมันเปิดประตูได้ เพราะฉะนั้นจะชอบมองแล้วก็เคยนั่งด้วยในสมัยที่อยู่กรุงเทพ แต่ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ยได้นำเข้ารถตุ๊กๆหัวกบมาที่จังหวัดตรัง โดยที่ทำการขนส่งลงเรือจากประเทศญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย ส่งต่อมาทางเรือสำเภาโดยรุ่นแรกเข้ามาเนี่ยคือรุ่น มิเจ็ด เอ็ม พี สี่ นับว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากในปัจจุบัน เพราะว่าที่เหลืออยู่เนี่ยก็มีจำนวนไม่มากนัก ต่างจากรุ่น มิเจ็ด เอ็ม พี ห้า เนี่ยซึ่งถูกส่งเข้ามาภายหลัง ซึ่งมีจำนวนมากแล้วก็ใช้กันมาถึงปัจจุบันนี้ โดยที่จังหวัดตรังเนี่ยก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า เขาจะปรับเปลี่ยนจากการที่เป็นรถสามล้อบรรทุกเนี่ยติดหลังคาแล้วก็มีเบาะสองแถวเหมือนกับรถสองแถวแต่ว่าเป็นรถสองแถวหน้ากบนี่แหละ ก็มีคำถามว่าอ่ะแล้วทำไมต้องเป็นจังหวัดตรัง ก็เพราะว่าพื้นที่ในเขตจังหวัดตรังนั้นมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นลอนลูกฟูกหรือที่ชาวท้องถิ่นในจังหวัดตรังเรียกกันว่าควน ซึ่งแปลว่าเนิน การใช้รถบรรทุกสามล้อหรือรถตุ๊กๆขนาดเล็กพวกนี้ในการที่จะขนส่งสินค้าขนส่งผู้โดยสารเนี่ยมีความเหมาะสมแล้วก็สะดวก เพราะนอกจากจะช่วยทุ่นแรงแล้วยังสามารถเข้าออกในซอยคับแคบต่างๆได้ง่าย จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจ ซึ่งเมื่อก่อนในอำเภอเมืองตรังจนกระทั่งในปัจจุบันนี้มีรถตุ๊กๆแบบหน้ากบที่เป็นแบบสองแถว หรือใช้บรรทุกนี้มีเยอะเลยจนกระทั่งมีการรวมตัวจัดตั้งเป็นชมรมเกี่ยวกับรถตุ๊กๆหัวกบที่ชื่อว่าชมรมสามล้อเครื่องเพื่อเป็นการอนุรักษ์รถตุ๊กๆหน้าประหลาดก็คือหน้ากบนี่แหละที่ยังคงเหลือใช้ก็ประมาณสามร้อยคันโดยประมาณนะครับเพื่ออนุรักษ์ให้อยู่คู่กับเมืองตรังตลอดไปเพราะว่ารถตุ๊กๆหัวกบนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งประจำจังหวัดตรังเมื่อเราไปก็จะเห็นเป็นประจำต้องบอกว่าแอดมินเนี่ยเคยไปเมื่อก่อนนั้นไปทำงานนานแล้วสามสิบกว่าปีแล้วก็ได้เช่ารถตุ๊กๆที่เป็นสองแถวหน้ากบเนี่ยไปชายทะเลจังหวัดตรังไปกันหลายคนเหมือนกัน เมื่อไปเนี่ยก็มีการเที่ยวแล้วก็มีการกินอาหารบางส่วนก็กินเหล้ากันแต่ว่าแอดมินไม่ได้กินเหล้าก็เลยชวนคนขับรถตุ๊กๆเนี่ยมานั่งกินร่วมกันด้วยในสมัยก่อนเรียกกันว่าสนุกสนานจนกระทั่งเย็นเริ่มมืดแล้วก็นั่งกลับเข้าตัวเมืองเพื่อจะกลับไปโรงแรมคนขับรถตุ๊กๆนั้นก็มีอาการเมาเหมือนกันนะครับเรียกกันว่าบางครั้งนั้นก็ขับสายๆยังไงก็ไม่ทราบก็มีการมองหน้ากันอีกด้วยพอถึงทางโค้งเนี่ยเขามีงานกลางคืนอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าคนขับรถนั้นจะฝ่าไปจะไม่เลี้ยวโค้งเหมือนกับจะแหกโค้งเรียกกันว่าตกใจกันใหญ่เลยในขณะนั้นกับรถตุ๊กๆสองแถวหน้ากบนี้ เพราะฉะนั้นเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรังเลยแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดอยุธยานี่แหละ ที่มีสามล้อหน้ากบนี้เป็นจำนวนมากเหมือนกันสำหรับไว้วิ่งรับโดยสารทั่วไปแล้วก็มีการตกแต่งกันอย่างดีเรียกกันว่ามีสีสันสวยงามถ้าไปอยุธยานี้จะได้เห็นแน่นอนกับสามล้อหน้ากบแล้วก็มีการอนุรักษ์กันเอาไว้ มีการซื้อขายกันตามปกติถือว่าเป็นรถสามล้อหน้ากบที่มีประวัติอันยาวนานจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงจะชอบก็คล้ายๆกับรถตุ๊กๆบ้านเรานี้แหละเพียงแต่ว่ามันมีประตูข้างหน้าปิดเปิดได้แล้วก็นั่งได้แล้วแต่คนแต่งนะครับบางคนอาจจะแต่งเป็นรถที่เป็นสองแถวก็ได้หรือใส่หลังคาเอาไว้ขายของก็มีบางคนก็เอาไว้ที่เป็นรถประจำตัวที่เรียกกันว่าสวยงามถือว่าแต่งขึ้นเหมือนกันถ้ามีงบประมาณแล้วก็มีการใช้อยู่ในจังหวัดอยุธยาที่เราจะเห็นกันได้อยู่เป็นประจำเชื่อว่าถ้าใครหลายคนได้ไปที่นั่นคงได้นั่งแน่นอนกับสามล้อหน้ากบสามล้อหัวกบกันนะครับเล่าความตามอดีตก็ย้อนรอยให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันกับประวัติต่างๆเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถตุ๊กๆสามล้อหน้ากบหัวกบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันใครมีข้อมูลต่างๆก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กับเล่าความตามอดีตพร้อมกับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ